ไม่มีแฉเลย เต้ยน่าจะเคยฟังอยู่มั้งเพลงแฟนลุงอ่ะอ่าเอชเอ็มบู
เอสเอ็มบัว
ติดไปเรื่อยนะ
ในกองอะไรครับกองอะไร
สกเอก
กองซาคาเอะครับ
สาขา
สาเก
ราคาถูก
ราคาถูกเท่าไหร่ครับ
อย่างดีครับสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะฮะที่ไหนครับที่ไหน
ที่ดัมเทคเซ็นเตอร์เชียงใหม่ครับ
ครับผม
อย่าไปโพสต์ไปเรื่อยนะพี่อายเขา
อืมอายเขานะผมอายเขา
ก็ไม่รู้นะครับผม
อย่าโพสต์นะพี่ผมขอร้องไม่โพสต์เลย
มันมันก็จะอยู่ในนัวนะครับเนี่ย
เออถ้ามันอยู่ในนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจะไปโพสต์